สวัสดีทุกๆคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel กันอีกแล้ว วันนี้กลับมาอยู่ในคลิป Speed Build กันตามที่เห็นตอนนี้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกัน คราวนี้ไม่ได้สร้างบ้านหลังเล็ก อันนี้สร้างบ้านหลังใหญ่ ก็หลังจากที่ไม่ค่อยได้สร้างบ้านหลังใหญ่มาสักพักหนึ่งหรือเปล่า ก็ก็ไม่สักพักหนึ่งนะ ก็คือ <laughs> ก็เว้นช่วงที่จะสร้างบ้านหลังใหญ่ไปมั่ง เพราะว่า สร้างบ้านหลังใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างเป็น อะไรที่ใช้ระยะเวลานานพอสมควรเลยนะ คือถ้าเกิดว่าเราสร้างบ้านหลังเล็กใช่ไหม เราก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสามชั่วโมงอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านที่หลังใหญ่ๆมากๆเหมือนบ้านหลังนี้เนี่ย ส่วนมากเราก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำในการสร้างนะ บ้านหลังใหญ่กับบ้านหลังเล็กเนี่ย เออถ้าเป็นเราเป็นเกณฑ์ของเรานะ ก็คือจะดูว่า บ้านหลังใหญ่ใหญ่ขนาดไหน สร้างในพื้นที่เท่าไหร่ อย่างบ้านหลังนี้เราสร้างในพื้นที่ หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ ในเมืองเดลโซวาเล่นะ ก็คือใหญ่มาก ก็คือแต่งยังไงก็ไม่เต็มที่สักที ก็คือแต่งไปท้อไปนะ แต่ก็แต่ง <laughs> คือการสร้างบ้านนี่มันก็ดีตามที่เราเคยบอกไปว่าระหว่างเราสร้างอย่างเงี้ย เราก็ทำอย่างอื่นไปด้วยได้ เช่นเราสร้างไปดูหนังไป สร้างไปฟังเพลงไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเพลินๆดีนะ ก็ไม่ใช่อะไรที่ทรมานทรกรรมมากขนาดนั้น อันนี้ที่เราสร้างบ้านอันนี้เนี่ย inspiration มันมาจาก เอ่อ คล้ายๆกับว่าเหมือนเป็น วังหรือเป็น คฤหาสน์อะไรสักอย่างในต่างประเทศนะ รู้สึกจะอยู่แถวแถว อเมริกามั้ง ถ้าจำไม่ผิดเราก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน เพราะเราเปิดรูปขึ้นมาแล้วเราก็โอ้สวยจัง แล้วเราก็เข้าไปดูเว็บ เห็นเหมือนว่าอยู่ในอังกฤษหรืออยู่ใน ยู เค ก็จำไม่ค่อยได้นะ ขออภัยด้วย แต่ก็นั่นแหละ เราก็ดูแล้วก็ กดออกจาก Pinterest ไปแล้วเราก็กลับมามันก็หายไปแล้ว ก็งงไปเลยว่าหายไปไหน แล้วก็ลืมพินเอาไว้ด้วยนะ มันก็จะเป็น บ้านที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ลักษณะ เหลี่ยมมากๆเลย เราก็พยายามทำให้มันน่าสนใจนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ บ้านเหลี่ยมๆในชีวิตจริงอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ดูน่าเกลียดมาก เพราะว่าเราไม่ได้มองภาพรวมของบ้านไง แต่พอเอาบ้านเหลี่ยมๆใช่ไหมคะ มาอยู่ในเกม The Sims สี่เนี่ย เราอ่ะได้มองเห็นบ้านจากมุมกว้างๆอ่ะ มันก็จะดูเป็นกล่องที่น่าเกลียดมากเลย เราก็เลยพยายามใส่ดีเทลเข้าไป อย่างเช่นตอนนี้ก็คือพยายามใส่ดีเทลหินที่อยู่ตรงริมขอบ เข้าไป ความลำบากของมันก็คือเราต้องมานั่งเรียงทีละอันนะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้ระยะเวลานานเหมือนกัน แต่พอทำออกมาแล้วมันก็ทำให้บ้านดูมีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้น เราว่ามันก็รู้สึก มันก็รู้สึกสวยดี รู้สึกสวยดีเป็นยังไง นั่นแหละ มันก็ดูสวยดีก็เลยทำนะ แล้วก็ไม่ได้เสียใจที่เสียเวลานานมากขนาดนั้นในการทำ ก็ทำออกมาแล้วดูดีก็สบายใจนะคะ อะไรที่สบายใจเราก็ทำ ก็บ้านหลังนี้เนี่ย จริงๆมันไปสไตล์ซ้ำกับไอ้บ้านหลังนึงที่เราเคยทำเมื่อนานมาแล้ว เออ ก็ไม่นานเท่าไหร่หรอก มันไปสไตล์คล้ายๆกับไอ้คฤหาสน์หรูบนยอดเขาที่เราเคยทำ แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ย มันจะมีอะไรที่เราคิดว่า detail เยอะกว่านะ มันก็จะไม่ได้เหมือนซะทีเดียว แต่ว่าด้วยการตกแต่งภายในอะที่ทุกคนจะได้เห็นกันในเร็วๆนี้ มันจะเป็นสีที่เป็นสีขาว สีทอง แล้วก็พื้น marble อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้บ้านหลังนี้มันไปดูคล้ายๆกับบ้านหลังที่แล้ว แต่เราก็อืม เราก็ว่ามันก็ไม่คล้ายซะทีเดียว แต่มันก็คล้ายอยู่ คือ คือถ้ามองว่าคล้ายหรือว่าเหมือนมันก็ไม่แปลกหรอก เพราะว่าเวลาเราสร้างบ้านลักษณะอย่างเงี้ยที่เป็นคฤหาสน์ใหญ่ๆ หรือว่ามีความแบบว่าดู หรูหราเอเลแกนต์มากๆ เราก็จะชอบใช้สีขาวกับสีทองเป็นหลักนะ เราก็จะไม่ค่อยชอบใช้สีอื่น เพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใช้สีอื่นมันก็จะดูแปลกๆไปนิดนึง แล้วก็ตอนนี้เราก็เริ่มเข้ามาภายในตัวบ้านแล้วเราก็ กำลังลองแบ่ง floor plan อยู่ เวลาทุกคนนึกถึงวังใช่ไหม ทุกคนก็คงจะนึกถึงที่นั่งที่สูงๆขึ้นมาจากพื้นอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเราก็พยายามทำอย่างนั้นอยู่ แต่เดี๋ยวเราก็จะย้ายไอ้ตรงแพลตฟอร์มตรงนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งของห้องนะ ตามที่ทุกคนได้เห็นกัน เพราะเรารู้สึกว่าอยู่ตรงกลางตรงนี้แล้วมัน พื้นที่อย่างอื่นแบบมันไม่มีอะไรให้ทำเลยอะ คือมันก็มีพื้นที่แหละ แต่ว่า มาอยู่ตรงกลางตรงนั้นแล้วมัน มันมีข้อจำกัดทางด้านพื้นที่ยังไงก็ไม่รู้เราก็เลยย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะ แล้วเราก็ บ้านนี้จะมีทั้งหมด สามห้องนอนใหญ่ แล้วก็มี ห้องนอน butler ด้วย คือห้องนอนของคุณ butler คุณพ่อบ้านเนี่ย หรือว่าคุณแม่บ้านเนี่ยก็จะอยู่เป็นฝั่งหนึ่งของบ้านไปเลย แล้วก็จะให้พื้นที่ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำเขาเป็นส่วนตัวไปเลย แล้วส่วนของ เออเจ้าของบ้านเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านบนบ้านทั้งหมด บ้านเราก็จะแบ่งเป็นสองปีกใหญ่ๆ ไอตัวห้อง master bedroom เนี่ยก็คือจะกินฝั่งหนึ่งของตัวบ้านไปเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของบ้านก็จะเป็นห้องนอนเล็กอีกสองห้อง แล้วก็บ้านนี้มีห้องยิมด้วยนะ เพราะเรารู้สึกว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ มันก็น่าจะมีพื้นที่สันทนาการให้กับผู้อยู่อาศัยในบ้าน ตอนแรกเราคิดว่าจะใส่เป็นกิจกรรมอย่างอื่นเข้าไปแทน แต่เรารู้สึกว่ามียิมมันก็ดีนะ เออ เราคิดว่าบ้านหลังนี้น่ะ อยู่ในนี้ได้เลย ครบจบไม่ต้องออกไปไหนเลย ก็ว่าได้เพราะว่ามันมีกิจกรรมทุกอย่างให้ทำในบ้านแล้ว แล้วตรงนี้เราก็ใส่เป็นชั้นใต้ดินเข้าไปนะ แต่ว่าในบ้านเราไม่ได้แต่งชั้นใต้ดิน เราเว้นว่างเอาไว้เผื่อการต่อเติมแล้วก็การขยายในอนาคต เผื่อว่าจริงๆเราว่าจะย้ายซิมเราที่เล่นอยู่อะมาอยู่ในบ้านหลังนี้ เออซิมที่เราเล่นเอง แล้วนางก็เป็น คนที่มีคอลเลกชันสะสม นางสะสมหินสะสมปลาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำห้องใต้ดินเอาไว้ เอาไว้สำหรับเก็บคอลเลกชันต่างๆของนาง ก็ยังไม่ได้ย้ายเข้าไปก็เลยยังไม่ได้ตกแต่งห้องใต้ดินนะคะ แล้วก็ตรงนี้ เราก็มาทำการเพิ่มรายละเอียดด้านนอกบ้าน เราทำเป็นไอ้ตรง terrace ยาวออกมาเป็น ทางเดินยาวๆออกมาตรงนั้น แล้วก็เป็นพื้นที่ระเบียงด้านนอกบ้าน ตรงด้านหลังบ้าน เดี๋ยวตอนหลังเราจะใส่เป็นสระว่ายน้ำเข้าไปเป็นสระว่ายน้ำที่เราแบบว่าไม่เคยทำมาก่อนเลย รูปทรงแบบนี้ก็เดี๋ยวจะได้เห็นกันทีหลังนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือกำลัง ทำพื้นที่หลังบ้านอยู่ให้มันดูน่าสนใจดูเหมือนคฤหาสน์มากที่สุดตามคฤหาสน์ใช่ไหมมันก็จะดูแบบว่ามีพื้นที่หลังบ้านที่ดูหรูหราหมาเห่ามากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยพยายามทำให้มันดูเป็นอย่างนั้นนะแต่ก็ นั่นแหละ ก็น่าจะออกมาได้ดี อันนี้คือเรากำลังตบตีอยู่กับไอตัว ตัวแบ่งชั้นบ้านคือมันทะลุเข้ามาด้านในเพราะว่าไอตรงทางเข้าของบ้านเราเปิดบ้านเป็น double volume อ่ะมันก็เลยทำให้เกมไม่นับว่าอันนั้นเป็นห้องนะมันก็เลยมั่วซั่วตบตีกันไปหมดเลยก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะ ติดวอลเปเปอร์แล้ว มันมีเรื่องเล่าคือตอนที่เรานั่งทำอันนี้อยู่ใช่ไหม <laughs> แล้วเราก็เปิดเพลงฟังไปด้วยแล้วทีนี้เพลง Diamond ของ Rihanna ก็ดังขึ้นมา แล้วเราก็ชี้ไปที่ผนังอันหนึ่ง wallpaper อันหนึ่งสีขาวๆที่ทุกคนเห็นกันอะแล้วมันชื่ออะไรรู้ไหม wallpaper มันชื่อ Shine Bright Like a Diamond แล้วก็เลยแบบ oh my god นี่ฉันฟังเพลงนี้อยู่ แล้วก็แล้วก็นั่งขำอยู่สักพักหนึ่งนะ ก็ <laughs> ก็นั่นแหละนั่งขำอยู่คนเดียว แล้วก็ตอนนี้เราก็ตกแต่งห้องนั่งเล่นด้านในกันแล้ว อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นที่มีโซฟาแบบว่าเยอะมากมาก คือแบบนั่งได้เป็นร้อยคนอะแต่ก็ไม่ถึงนะ ถ้าเกิดว่าชวนซิมมาร้อยคนบ้านหลังนี้ก็จะกระตุกมากเลย เพราะว่าตอนที่เราแต่งบ้านหลังนี้ก็คือกระตุกมาก เกมกระตุกมาก แล้วว่าคอมเราก็ไม่ได้กากนะ แต่ว่าก็กระตุกมาก เพราะด้วยความที่ เป็นบ้านที่มีพื้นที่เยอะอะแล้ว detail ในบ้านก็ค่อนข้างเยอะนะ ก็เลยตกแต่งไปกระตุกไปเหมือนคอมน้องแบบรับไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ก็ไม่ได้ตกแต่ง detail อะไรมากขนาดนั้น จริงใจจริงอ่ะบ้านหลังเนี้ยเราอยากทำให้มีบ่อน้ำด้านข้างบ้านด้วยหรือว่ามีป่าด้านข้างบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคอมไม่ไหวนะแค่นี้ก็กระตุกแล้วก็เลยแบบแค่นี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในห้องนั่งเล่นตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยเป็น half bathroom เหมือนที่เราชอบทำมาโดยตลอดเพื่อความสะดวกสบายของผู้อยู่อาศัยและเกรไม่ใช่เกมเพลย์ และ gameplay ที่ราบรื่นนะ ซิมคุณจะได้ไม่ต้องเดินไปขึ้น ไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นสองของบ้านมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียเวลาเพราะบันไดสูงมาก ก็อาจจะฉี่แตกก่อนได้ก่อนที่จะขึ้นไปถึงชั้นสองของบ้าน ตรงนี้ห้องนั่งเล่นที่เราบอกว่า พื้นที่นั่งเล่นเยอะมาก ก็คือเยอะจริง มีทั้งแบบมีทั้งบนแพลตฟอร์ม แล้วก็มีหน้าเตาผิง แล้วก็มี couch ตัวใหญ่ๆอีก คือแบบเยอะมากมาก ใจจริงก็คือไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไปแหละ และด้วยความที่บ้านสเกลใหญ่ขนาดนี้ เราคิดว่าการที่มีพื้นที่นั่งเล่นเยอะๆ มันก็คงจะไม่ผิดหรอกใช่ไหม แล้วเราก็ใช้ไอ้ต้นไม้สูงๆ อันนี้จากภาค Get Together เยอะมากๆเลยนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน ไปกันได้ดีกับอารมณ์ของบ้าน มันเป็นต้นไม้ที่ให้ความรู้สึกหรูหรา ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ไอ้รูปปั้นทหารไปด้วยอ่ะ คือแบบมันแพงมากเลย เราไม่ค่อยได้ใช้ไอ้รูปปั้นทหารอันนี้ในบ้านหลังไหนสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าไม่เคยใช้เลยอ่ะ แล้วเราก็มาใช้ในบ้านหลังนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่า โอ้โห คือแบบ อืม ต้องมีอ่ะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องกินข้าวนะคะ เออ จะมีอะไรจะสารภาพก็คือห้องกินข้าวตรงนี้เราสร้างผิดฝั่ง ใจจริงอะ ตั้งแต่ตอนที่เราวาง floor plan เลย เราคิดว่าจะให้ห้องกินข้าวไปอยู่อีกฝั่งนึง แต่ว่าตอนสร้างไม่รู้ทำไมถึงมาติดอยู่ฝั่งนี้ได้ ก็เดี๋ยวตอนหลังเราก็จะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ห้องกินข้าวนี้ก็จะมีแกรนด์เปียโนอยู่ตรงกลาง คือถ้าเกิดว่าเป็นบ้านปกติตามแบบว่าที่เราเคยสร้างมานะ เราก็จะชอบให้โต๊ะกินข้าวอยู่ตรงกลาง แล้วก็มี เปียโนอยู่ทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งของห้องอะไรเงี้ย แต่ว่าเรารู้สึกว่าบ้านหลังเนี้ยมันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลย เราก็เลยลองปรับเปลี่ยนแผนใหม่นะ ด้วยการเอาเปียโนมาอยู่ตรงกลาง ก็คือมีเปียโนแล้วก็มีไมโครโฟน เป็นเหมือนกับว่าเป็น stage เป็นเวทีสำหรับการแสดงอะไรเงี้ย แล้วก็มีโต๊ะกินข้าวเอาไว้นั่งชมรอบๆนะ ก็จะไม่มีใครได้หันหลังเข้าหาเปียโนเลยสักคน ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทางเข้าของบ้าน เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ centerpiece เวลาเข้าบ้านมาก็จะเจอสิ่งนี้เลย ข้างหน้าบ้านอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็ทำการตกแต่งทางเข้าของบ้าน ด้วยโคมไฟ เพราะไม่รู้จะแต่งอะไรแล้ว นี่แหละ แล้วก็ตอนนี้เองที่เราเริ่มย้าย ห้องกินข้าวมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะ คือถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้ในเกม The Sims สาม ก็คงจะน่าปวดหัว เพราะว่า The Sims สาม มันไม่มีฟังก์ชันในการ Copy ห้องมาวางนะ ถ้าเกิดว่าจะย้ายห้องก็คือต้องนั่งย้ายทีละอันอะไรเงี้ย แต่ว่า The Sims สี่ เป็นเกมที่ทำออกมาได้ดีมาก มีฟังก์ชันของการ Copy ห้องแล้วก็มาวางได้ จบเลยแบบนี้เลย แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนโต๊ะกินข้าวนิดหน่อยด้วยนะ เพราะว่าตอนแรกเราตั้งโต๊ะกินข้าวไว้สามมุมใช่ไหม แต่เราก็ลืมไปว่าเออ มันติดกับห้องครัว แล้วถ้าเกิดว่า นั่งติดกับห้องครัวมันก็จะดูแปลกๆ เราก็เลยทำการทำโต๊ะให้กลายเป็นรูปตัว L นะ มันก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งดี แล้วก็ฝั่งนี้ที่เคยเป็นห้องกินข้าวเก่าเราก็เปลี่ยนมาเป็น ห้องทำงานแทน บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องมี library แล้วก็มี office area แยกไปต่างหากเลย แล้วก็ใส่ต้นไม้ตกแต่งรอบๆเข้าไป แล้วก็มี bookshelf ที่แบบว่าสูงจนถึงเพดาน มีพื้นที่นั่งเล่น แล้วเราก็ใส่ chess table เข้าไปตรงนี้เพื่อที่ซิมในบ้านนี้จะได้มีกิจกรรมอะไรทำเยอะๆนะคะ จะอยู่บ้านนี้ก็ว่างไม่ได้เลย เพราะว่าพื้นที่เยอะมาก เออเราก็พยายามใส่กิจกรรมอะไรเข้าไปให้เยอะๆ ให้มันดูไม่ว่างนะ ก็คือยัดๆเข้าไปก็ตามนั้นแหละค่ะ แล้วก็ตกแต่งอะไรให้มันดูไม่โล่งนะ ใส่พรมเข้าไปด้วยเพราะว่ามันน่ารักดี แล้วก็ตรงนี้เราก็กลับมาแต่งทางเข้าบ้านอีกแล้ว เพราะรู้สึกว่ามันโล่งเกินไป ไม่ชอบอะไรที่มันโล่งๆเลย เราก็เลยใส่เก้าอี้นั่งไปสองฝั่งมีโคมไฟแล้วก็มีต้นไม้ด้วย ตรงนี้เราก็จะเริ่มแต่งห้องครัวกันแล้วห้องครัวของบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นห้องครัวที่ใหญ่มาก เพราะเราคิดว่าเจ้าของบ้านก็คงจะไม่เข้าครัวเองหรอก รวยขนาดนี้บ้านหลังใหญ่มากก็คงจะจ้าง เออเขาเรียกว่าอะไรอะจ้างแม่ครัวมา ซึ่งก็คือ butler เราก็เลยไม่รู้สึกว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องเป็นห้องครัวใหญ่มากขนาดนั้น ห้องครัวห้องนี้ก็คือใช้งานได้ทุกฟังก์ชันเลยเราใส่ stove เข้าไป เราใส่เอ่อตู้เย็นเข้าไป แล้วเราก็ใส่ไมโครเวฟเข้าไป มี dishwasher ด้วยก็คือจะได้ไม่ต้องล้างจานจนมือเปื่อยนะ เพราะว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ก็น่าจะใช้จานเยอะประมาณหนึ่ง ก็นั่นแหละค่ะ ก็เลยใส่ dishwasher เข้าไปเพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการทำงาน แล้วก็หน้านี้ก็จะเป็นการตกแต่งห้องนอนของ butler แล้ว ถึงแม้ว่าบ้านหลังนี้จะ อืมเขาเรียกว่าอะไร ใหญ่ขนาดไหนนะ แต่ว่าห้อง butler ก็แบบว่าดีมากเลย เราเลือกเตียงที่ดีที่สุดให้ butler ของเรานะ ก็เป็นเตียงที่แพงที่สุดแล้ว แต่ว่าเป็น single bed เราไม่ได้ใส่ double bed เข้าไป เพราะว่าห้องนี้มันเป็นห้องที่ค่อนข้างเล็กนะ เราค่อนข้างกลัวว่าถ้าเกิดว่าใส่ไอตัว double bed เข้าไปแล้วมันจะคับแคบ มันจะแบบไม่มีที่เดินอะไรเงี้ย เราก็เลยใส่เป็น single bed ไป แล้วก็ข้ามออกมาอีกฝั่งหนึ่งของห้องก็จะเจอกับห้องน้ำ อันนี้เป็น full bathroom เลยก็คือมีทั้ง sink เอ่อ toilet แล้วก็มีไอตัว shower box เรียบร้อย แล้วเราก็ใส่เป็น washing machine ด้วย ก็คือจะเป็นเครื่องซักผ้าแล้วก็ตู้อบผ้าไว้นะสำหรับให้ butler คอยซักผ้าให้เราอะไรอย่างนี้ แล้วก็ด้านบนของบ้านอันนี้จะเป็นห้องแรกที่เราตกแต่งจะเป็น master bedroom นะ ที่เราเล่าไปตอนแรกว่า master bedroom ของบ้านหลังนี้ก็คือกินพื้นที่ฝั่งหนึ่งเลย ก็ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีพื้นที่ใหญ่ ๆ ที่เราตกแต่งอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของห้องนอน ถัดไปก็จะเป็น walk-in closet แล้วก็จะเป็นห้องน้ำนะ ก็เรียงกันไปตามฟังก์ชันการใช้งานตามปกติเลย ตรงนี้ตัวห้องนอนใหญ่เราแบ่ง ให้มันมีแพลตฟอร์มขึ้นไปด้วย เพราะว่าตอนแรกเราว่าจะวางเตียงเอาไว้ที่พื้นธรรมดา แต่เราก็รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยสม ศักดิ์ศรีเท่าไหร่ <laughs> เราก็เลยทำการยกพื้นขึ้นนะ แล้วก็ใส่พรมสีแดงเข้าไปให้มันดูตัดกันอะไรเงี้ย มันก็ดูสวยงามดีนะ เราคิดว่า เราก็มีปัญหากับไอตัวเสามากเลย ตอนแรกเราจะใส่เสาเข้าไปแต่ว่ามันดึงไม่ขึ้น ไม่รู้ทำไมดึงไม่ขึ้นนะ เราก็เลยไม่ใส่ แล้วก็ทาผนังอีกฝั่ง ทั้งฝั่งเลยให้กลายเป็นแบบที่เห็นไปเลย มันก็ค่อนข้างน่าหงุดหงิดบางทีแต่ซิมมันก็เป็นอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ไอห้องนี้จะเป็น walk-in closet ที่เราบอกไปก็คือเป็นห้องแต่งตัวที่เดินเข้าไปได้ก็มีตู้เสื้อผ้าแบบเยอะมาก ก็คือเสื้อผ้าเยอะจริงๆ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกระจกทั้งแถบเลย ห้องนี้ก็จะ ใหญ่มากตามที่บอกไปห้องน้ำแต่ว่าห้องน้ำห้องนี้แบบรูปทรงแปลกมาก คือมันเป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างยาวนะ <laughs> มันไม่กว้างเลยแต่ว่ามันยาวอะจริงๆ คือถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เราก็อยากจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะ ก็คือเป็น เออฝั่งหนึ่งที่เป็นแบบว่า ห้องห้องเขาเรียกว่าอะไรอะ ห้องชักโครกไปเลย โดยตรงอะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบห้องอาบน้ำอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ทันแล้วก็ใส่เป็นห้องยาวๆเต็มๆไปเลย <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สองของบ้าน เราตกแต่งเป็นธีมสีน้ำเงิน เพราะว่าเราเลื่อนเตียงแล้วเราก็ไปเจออันนี้ว่ามันเป็นสวอตที่สวยดี ก็เลยเลือกที่จะใช้สีนี้ แล้วก็ตกแต่งห้องออกมาให้เป็นโทนเดียวกัน ถัดไปก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ห้องนอนนี้มีห้องน้ำในตัวด้วย ตอนที่เราตกแต่งห้องนี้คือคือเรารู้สึกว่ามันแบบมันช่างเจ้าหญิงมากเลย คือเห็นโทนสีสวัสดนี้แล้วเราก็รู้สึกเหมือน เหมือนคุ้นๆอะแล้วเราก็นึกออกว่าอ๋อมันเป็นเหมือนเจ้าหญิงบาร์บี้ตัวหนึ่ง ไอ้บาร์บี้ตอนที่เป็นเจ้าหญิงแล้วก็มี เออผู้หญิงชาวเมือง แล้วไอ้บาร์บี้เจ้าหญิงอะมันใส่ชุดโทนสีแบบชมพูทองทองเงี้ย คือมันแบบคือมันใช่เลยอะคือมันแบบเจ้าหญิงมาก เออ ห้องนี้มันก็น่ารักดีนะ แล้วก็ใส่ ตู้เสื้อผ้าแบบเปิดเข้าไปให้ด้วย แล้วก็มีกระจกใหญ่ๆ ไอตัวห้องน้ำอันนี้มันก็จะหน้าตาดูแปลกนิดนึง เพราะว่ามันมี ไอตัวอาร์ชหน้าต่างอาร์ชที่มันแบบว่า ไม่มี กระจกอะมันก็จะดูแปลก ตรงนั้นเราก็เลยใส่เป็นอ่างล้างมือเข้าไปนะ เผื่อว่าล้างมือไปก็อยากจะสูดอากาศภายนอกไปด้วยก็สามารถทำได้ แล้วก็ห้องนี้ที่เราบอกว่ามันเป็นห้องส่วนเกินแล้วก็ใส่เป็น gym equipment เข้าไปนะ มี เอ่อลู่วิ่ง แล้วก็มีเครื่อง weight training ก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย เพราะว่าเผื่อว่าวิ่งไปวิ่งไปออกกำลังกายไปแล้วไม่ไหวแล้วฉันต้องอาบน้ำอะไรเงี้ย ก็เชิญอาบน้ำได้เลย ที่จริงแล้วมันก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะ เพราะว่าไอ ห้องนอนที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ มันไม่มีห้องน้ำในตัว แต่ว่ายิมดันมีห้องน้ำในตัวก็แปลกๆดี <laughs> ประมาณนึง ตรงนี้พื้นที่ landing area ตรงชั้นสองของบ้าน เราก็ใส่เป็นพื้นที่นั่งเล่นเข้าไป เพราะว่ามันโล่งดีนะ เราไม่อยากให้มันโล่งเกินไป เราก็เลยใส่พื้นที่นั่งเล่นแบบใหญ่มากๆ แล้วก็ตกแต่งอะไรให้มันดูหรูหรา มาที่ชั้นบนของบ้าน อันนี้จะเป็นชั้นสาม ที่ตอนแรกเราก็ไม่รู้จะใส่อะไร แต่เราก็ใส่เป็นคล้ายๆกับพื้นที่สตูดิโอวาดภาพเล็กๆเข้าไปนะ ก็จะมี Art Easel แล้วก็มีพื้นที่นั่งประมาณหนึ่ง เราก็พยายามตกแต่งให้มันดูอบอุ่นน่ารักเหมือนเป็นพื้นที่ส่วนตัวของผู้อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ มันก็น่าจะมีคน ก็น่าจะเป็นเจ้าของบ้านนั่นแหละที่ชอบวาดรูป มีแบบว่ามีความเป็นศิลปินในตัวสูงมากอะไรเงี้ย ก็เลยทำพื้นที่ชั้นสามของบ้านให้กลายเป็นสตูดิโอวาดรูป แล้วก็มีพื้นที่เผื่อจะนั่งจิบกาแฟเบาๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนี้เราย้ายออกมาตกแต่งด้านนอกของบ้านแล้วนะ ด้านนอกของบ้าน จะบอกว่าเป็นอะไรที่ อืม ใช้เวลานานมากๆแบบมากๆจริงๆ เราก็เลือกวอลเปเปอร์อยู่สักพักหนึ่งนะ แล้วเราก็รู้สึกว่าสีนี้นี่แหละ ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว ป่ะหรอก ที่จริงขี้เกียจเลือกแล้ว <laughs> ก็เลยเอาสีนี้มาเลย มันก็ออกมาดูดีนะคะ ก็ดูเข้ากันดี เราคิดว่านะ คิดว่ามันเข้ากัน ก็นั่นแหละ แล้วเราก็ใส่วอลเปเปอร์เข้าไปรอบๆบ้าน แล้วเราก็ตบตีอยู่กับไอตัว ไอตัวเขาเรียกว่าอะไร ไอตัวที่แบ่งชั้นบ้านอยู่สักพักหนึ่ง เพราะว่ามันค่อนข้างน่าปวดหัวนะ แล้วมันก็มีตอนที่เราตัดออกไปบ้าง เพราะถ้าเกิดว่าเอามาใส่หมด คลิปมันก็จะยาวมากๆเลย เพราะว่าเราทำนานมากๆเลย แล้วก็ทำการใส่พื้นให้บ้านเข้าไป แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้เราก็น่าจะเริ่มทำในส่วนของสระว่ายน้ำของบ้านแล้วเร็วๆนี้ นี่ที่เราบอก คือเราไปเจอคลิปของคนหนึ่งน่าจะเป็นคุณเคทเอเมอรัลมั้งที่เขาทำสระว่ายน้ำรูปทรงแบบนี้เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมากเลย คือปกติบ้านที่เราทำสระว่ายน้ำก็จะเป็นทรงเหลี่ยมๆใช่ไหมคะ แต่ว่าเราไปเจอของคุณเคทเอเมอรัลคนนี้เขาทำเอาไอแปลงพืชในโหมด debug ตรงนี้มาปิดเป็นขอบ แล้วเขาก็วาดสระว่ายน้ำตามแนวอะไรเงี้ย มันก็ออกมาสวยนะ แล้วเราว่ามันสวย มัน คือมันไม่ได้สวยแบบที่ดูหรูหรา แต่มันสวยด้วยความที่มันดูแปลกอะ คือมัน มันแปลกจริงๆ <laughs> นั่นแหละ แล้วเราก็ใส่เตียงอาบแดดเข้าไปแบบเยอะมากๆนะ เพราะพื้นที่มันว่างแล้วเราก็ไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไป บ้านนี้ เราตั้งใจตกแต่งภายนอกมาก เพราะว่าไอตัวด้านนอกของบ้านนะมันสวยมากเลยอะ คือมันแบบหุ้ยสวยเห็นแล้วใจละลาย สวยจนใจเจ็บนั่นแหละ แล้วก็ใส่พุ่มไม้เข้าไปเยอะมากเลยนะ ก็เบี้ยวบ้างตรงบ้าง แต่ว่าเราก็กลับมาเก็บรายละเอียดทีหลัง ให้มันไม่เบี้ยวนะ เพราะถ้าเกิดว่ามันเบี้ยวแล้วเรามันก็ดูขัดใจอะเนาะ มันก็คงจะไม่ดูดี เราก็อยากให้บ้านของเราออกมาดูดีที่สุด แล้วเราก็ใส่รายละเอียดอะไรเข้าไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ บ้านนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมี wedding arch ด้วยก็คือมีพื้นที่สำหรับจัดงานแต่งงานให้คนในบ้าน น่ารัก เออ ไอตรงพื้นที่จัดงานแต่งงานในบ้านก็จะอยู่ไอตรงด้านซ้ายบันไดที่ลงมาตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ก็คือเรากำลังตีกรอบพื้นที่จัดงานอยู่ คือจริงๆถ้าใคร มาเล่นบ้านหลังนี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องมีพื้นที่จัดงานแต่งงานทุกคนก็ลบออกนะคะ แล้วก็ทำเป็นพื้นที่บาร์บีคิวก็ได้ คือตอนแรกเราก็อยากทำเป็นพื้นที่บาร์บีคิวเหมือนกัน เราก็คิดไว้แต่เรารู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้มันใหญ่เกิน ใหญ่เกินกว่าที่จะเป็นพื้นที่ทำบาร์บีคิวอะ เอาไปทำอย่างอื่นน่าจะมีประโยชน์มากกว่า แล้วก็เลยใส่ซุ้มแต่งงานเข้าไปนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะเวลา เราเล่นซิมตัวหนึ่งมันก็แต่งงานครั้งหนึ่งป่ะ แล้วก็อยู่ยาวๆเลย แล้วกว่า จะมีซิมตัวใหม่ออกมา แล้วก็แต่งงานมันก็ค่อนข้างใช้เวลาสักพักหนึ่งอะนะ แต่ก็นั่นแหละก็ใส่เป็นซุ้มแต่งงานเข้าไป แล้วก็ตกแต่งต้นไม้รอบๆบ้านให้มันดูไม่แบบว่าเป็นหินเป็นปูนมากเกินไปนะ แล้วก็ใส่ต้นไม้ให้มันดูมีความร่มรื่น แล้วก็มีชีวิตชีวา แล้วก็บ้านหลังนี้เรา ติดไฟตอนกลางคืนด้วยนะ แต่ว่า ฟุตเทจตรงนั้นไม่ได้เอามาใส่ เพราะว่ามันนานมาก <laughs> แต่ว่าเราไม่ลืมใส่นะ ไม่มีอยู่ ไม่ใช่ว่าลืมใส่ก็ก็ใส่ไปแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้เอามาใส่ในคลิปเท่านั้นเอง เพราะว่าเป็นบ้านที่ค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็ด้านหน้า ไอ้ตรงด้านหน้าของบ้านหลังนี้เรารู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยน่าสนใจไม่เท่าด้านหลังของบ้านเลย คือด้านหลังบ้านนะสวยมากเลย เพราะว่ามันแบบมันมีสระว่ายน้ำแล้วก็ตกแต่งต้นไม้สวยมาก แต่ว่าหน้าบ้านก็ก็คือหมดมุกนะ ไม่รู้จะใส่อะไรก็เลย กลายเป็นการตกแต่งแบบเดิมๆ ถ้ามันดูน่าเบื่อก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็จบแล้วคลิปนี้บ้านของเราก็ได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ เย้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าจะเป็นบ้านอะไร ก็ติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย